เจนเจนรีวิววันนี้ขออนุญาตนำเหนอสิ่งที่ดืมมาก อย่างแรกก็คือฝากกดติดตามไว้เพราะว่าจะมาแนะนำสิ่งที่แบบเอ้ยควรจะมีควรจะตำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งนี้ฉันไปเจอมาก็ไม่รู้ว่ามันจะมีขายอีกไหมนะ เป็นหวีที่เขาเรียกว่าไงอะมันโค้งตามสรีระเราแบบนวดหัวเราไปในตัว แล้วก็สิ่งที่ชอบมากก็คือแกเห็นด้านหลังปะมันจะเป็นช่องโหว่ซึ่งแบบผมเราอะมันจะหยิบออกมาง่ายมากแบบ ง่ายมากจริงๆ แล้วก็หวีเราจะไม่เหม็นอับใดๆ ไม่เหม็นกลิ่นรังแคหนังหัว เพราะว่าเราจะสาวผมออกมาได้ง่ายมากอะไรเงี้ย แล้วหวีตัวนี้เบาด้วยนะถ้าจำไม่ผิดอะไม่เกิน 85 บาทที่โมชิโมชิ แต่ก็ ไปกี่ครั้งบางทีก็ไม่เจออะไรเงี้ย มันจะเปลี่ยนแบบรูปทรงไปเรื่อยๆ แต่ว่า signature ของมันก็คือด้านหลังจะเป็นช่องแบบนี้ ซึ่งทุกคนควรมีนะ จริงๆ ลิงก์เลิงอะไรก็คือไม่น่าจะมีนะ ต้องไปเดินดูที่หน้าร้านเลยอะถึงจะมีฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย วันนี้ไปละ จุ๊บๆ